อาจารย์ค่ะแล้วก็อย่างอาจารย์เนี่ยได้สอนน้องๆในดาวองเนี่ยค่ะ เลยอยากจะถามอาจารย์นิดนึงว่าน้องๆได้มีแอบมาคุยอะไรบ้างไหมคะว่า เขาอยากจะเข้าคณะอะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะสัก3 อันดับ
ถ้าจะเป็นน้องผู้หญิงเนาะแต่ว่าพี่ว่าพูดอย่างเงี้ยมันก็จะแบบมันก็จะกว้างไปเพราะว่าพี่อยากให้มองเป็นแต่ มันคือแต่ละคนน่ะเราจะไปมองรวมๆไม่ได้แต่ว่าเท่าที่พี่ฟังนะมันก็ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงก็สายภาษาอยู่ดีอะอักษรนึกออกมาอักษรมนุษยศาสตร์ศิลปศาสตร์อะไรจำพวกนี้ค่ะแล้วก็มี สายอะไรน่ะสายพวกนิติศาสตร์นี่ก็แรงนิติศาสตร์แล้วก็พี่ว่าดีไม่ดีของนิติศาสตร์จุฬาปีนี้จะสูงมากเพราะบางคนอั้นเอาไว้มากเพราะว่าเขาไม่มีรับตรงไงค่ะเขาอาจจะแบบทางด้านนี้เลยนิติศาสตร์แล้วก็ อีกสายหนึ่งปีนี้พี่ว่าหมอก็รุนแรงเหมือนกันหมอนะพี่ว่าหมอก็โอเคหมอนิติศาสตร์แล้วก็เป็นพวกทางด้านอักษรส่วนวิศวะไม่ต้องพูดถึงมันเป็นอะไรคลาสสิกอยู่แล้ว ขณะปีนี้พี่ว่ามันก็จะเหมือนปีก่อนหน้านี้คล้ายๆกันไม่ต่างอะไรกันเพราะเด็กมันอยู่ในโซนเดียวกันอยู่ในช่วงสมัยเดียวกันนะคะ
ค่ะอาจารย์ค่ะคอร์ส admission ค่ะอาจารย์ที่ได้รับความนิยมที่สุดของดาวองเนี่ยเป็นคอร์สอะไรคะเกี่ยวกับอะไร
ไม่ว่าจะเป็นระบบเอ็นหรือว่าอะไรหรือว่าเป็น admission นะคะ intensive มาอันดับหนึ่งทุกครั้งเพราะว่า intensive นี่มันเป็นคอร์สที่สนุกมากคือได้ทั้งแบบพี่ว่าได้ความรู้ด้วยแล้วก็สนุกมันไม่รู้จะพูดยังไงอะแล้วก็จริงๆอะอย่างน้องบางคนนะคะน้องสายวิทย์เนี่ยเขาก็ไม่มีโอกาสจะมาเรียนในม.4 ม.5 เขาก็มามุ่งคอร์สนี้คอร์สเดียวเลยแล้วก็ พี่ก็ยังบอกอยากจะบอกว่าเทียบคอร์สนี้กับอีกคอร์สหนึ่งใกล้เอ็นกว่าคือคอร์สเทอร์โบนะคะคอร์สนี้ก็ยังจะดีกว่าเพราะว่ามันมีโอกาสเข้าใจและมีโอกาสค่อยๆเก็บอะมันจะดีกว่าเทอร์โบเทอร์โบนี่มันอัดเกินไปนะสำหรับพี่อะไรแบบนี้ค่ะถ้าไม่มีพื้นความรู้มาก่อนก็อาจจะแย่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ดีกว่าเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่เรามีเวลาเราถ้ามีเวลานะคิดว่าน่าจะเรียน intensive เพราะว่าดีที่สุด
ค่ะแล้วก็พูดแต่เรื่องที่เครียดกันมาแล้วเนี่ยอยากให้อาจารย์ปิงลองพูดเรื่องฮาๆสบายๆมากค่ะอย่างเช่นว่าการในเวลาสอนแต่ละครั้งค่ะมีเรื่องฮาๆอะไรเกิดขึ้นบ้าง
อุ้ยทุกชั่วโมงเลยแต่ว่าคือออกจากห้องพี่ก็ลืมหมดแล้วอะเพราะว่าพี่เป็นคนที่ไม่ได้ใช้แบบว่ามุกนะพูดตรงๆนะไม่ใช่เป็นมุกแบบอะไรอย่างมุกจดจำแบบว่าเอามุกนี้ไปเล่นมุกมันคือมันเป็นเรื่องเล่าอะแล้วมันก็ฮาเองแล้วก็โดยธรรมชาติน้องแต่ละคนมันจะมีความฮาอยู่แล้วไงแล้วมันก็เกิดขึ้นตรงนั้นแล้วมันก็หายไปแล้วเดี๋ยวมันก็เกิดมุกใหม่เกิดตลอดเวลาอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างนั้นเลยอะคือมันขำไปได้เรื่อยๆเนาะแล้วก็มันจะมีตัวแบบตัวขำๆมันจะมีตัวแบบขำๆประจำคอร์สอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวขำๆจะทำอะไรบ้าง
อย่างเช่นเอาจะเอาคอร์สไหนอะถ้า intensive ใช่ไหมถ้าเป็นพี่ยกตัวอย่างเช่น intensive summer ก็ต้องปลาบู เพราะว่าแกจะกรี๊ดขึ้นมาอยู่ดีก็กรี๊ดขึ้นมาก็ <laughs> พี่ก็สอนอยู่จะกรี๊ดทำไมอะไรทับหรอพี่ก็เลยแซวว่าสงสัยที่บ้านทำอะไรนะซาลาเปาทับหลีคำว่าทับหลีมันก็มาจากว่ามีอะไรไปทับตัวหรอซาลาเปาทับหลีเขาจะดังมากเป็นซาลาเปาของจังหวัดระนองนะพี่เวลาพี่ได้ยินเสียงเขาทีนี่พี่อ้าวตายละ <laughs> น้ำเดือดแล้วผมทำซาลาเปาอยู่มันก็เลยทับเข้าไปไงอะไรอย่างนี้แล้วก็จะมีอย่างถ้าเป็นคอร์สของม.5 ก็เป็นน้องฟลุกน้องฟลุกก็จะเป็นแบบบุคลิกเขาก็จะแบบน้ำหนักตัวเขาจะเยอะอะค่ะคือถ่วงเรือได้เลยอะแล้วก็ผิวจะผิวดำๆแล้วก็ จะชอบวางมาดหล่อๆอย่างพี่ก็จะให้ขึ้นกล้องกับพี่ไงก็น่ารักดีอะไรเงี้ยนะครับม.4 ก็แบบม.4 ก็ต้องมิเชล มิเชลเป็นเด็กโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนเนี่ยชีจะมั่นมากเวลาชีตอบนี่ชีจะเป็น อะไรนะแบบว่าอะไรนะAmerican Next Top Model อย่างนั้นละค่ะแบบนั้นมันก็จะมีหลายแนวอะไรแบบเนี้ยสนุกค่ะ